เปิดไปแล้วครับบอลแรกเข้าอยู่บอลตั้งไม่ไงตีไป ทัชบล็อกออกไปนะครับ เลือกตีตรงนะครับ ทัชบล็อกออกนะครับเป็น คะแนนแรกเป็นโรงเป็น กองบิน 21 นะครับ บอลเสิร์ฟบอลแรกเข้า บอลแรกเข้า ย้อน ลายจัสบอกว่าลงเส้นนะครับ นะครับ ตอนนี้สูสีนะครับ เสิร์ฟมาบอลแรกได้อยู่ โค้งหลังไป โอเคตีผ่านบล็อกลงไปนะครับ ลงแดน หลังไป เปลี่ยนแต้มกลับมาได้ บอลเสิร์ฟบอลแรกบอลแรกเข้าบอลแรกเข้าไม่ได้โค้งไม่ไง หยอดมานะครับ โอเค นะครับ นะครับผมลูดบล็อกลงแดนของโรงพยาบาลวารินชำราบไปบอลเสิร์ฟ โค้งหลังไม่ไง โอเคบอลยังไม่ตัด ตอนนี้บอล โอเคยังได้อยู่ โอ้ยน้องนะแก้บอลนะครับบอลมันมุดเร็วมากเลยนะครับน้องไม่สามารถที่จะ ผลักพาลังมาทางโรงพยาบาลวารินได้นะครับ ตอนนี้ยังไม่มีทีมไหนทิ้งห่างนะครับเบียดเสียดกันอยู่ เสิร์ฟมานะครับปั่นลงหยอด ตอนนี้สกอร์อยู่ที่3-3เบอร์11วารินชำราบเสิร์ฟบอลแรกเข้าบอลแรกเข้าว่าโค้งไปยังไง ติดบล็อกนะครับแก้มาก่อน ตี เป็นแต้มนะครับของโรงพยาบาลวาริน นะครับโดยผู้เล่นหมายเลข8ตีติดบล็อกแล้วก็ลูดลงไปในแดนของ กองบินที่11สกอร์อยู่ที่4-3โรงพยาบาลวารินนำ บอลแรกเข้าจ่ายโค้งหลัง ยังเก็บมาเล่นได้ ย้อนนะครับผม โอเค ตอนนี้เริ่มออกห่างไปแล้ว2แต้มนะครับโดยผู้เล่นหมายเลข11เสิร์ฟต่อ เสิร์ฟลงหลังมาบอลแรก โอ้แก้ไขไปก่อนฟรีบอลมา โถงว่ายังไงครับโถงตีลงไป บอลยังไม่ได้บอลยังไม่ได้ ผมเอาใหม่แก้มือ ติดบล็อกนะครับผม โอเค เกมบล็อกฝั่งกองบิน21เริ่มทำงาน แต่เกมรับยังไม่ได้เพราะว่าถนัดรุก น้องต้าเสิร์ฟมาโอเค ฝั่งโรงพยาบาลวารินก็ไม่ถนัดรับเหมือนกันนะครับแต่เกมรุกนี่ค่อนข้างที่จะ เต็มที่ ตอนนี้แต้มอยู่ที่5-5ติดเน็ตแล้ว1นะครับ บอลเสิร์ฟครับติดเน็ตไปเหมือนกันนะครับ โอเคตอนนี้สกอร์ยังไม่ ห่างนะครับ6-6บอลแรกเข้าโขงว่ายังไง โขงวางหยอดมาเบอร์21เก็บได้อยู่นะครับโขงกลับไปยังเบอร์13โอเคติดบล็อกนะครับแต่บอลมัน ไม่ขึ้นนะครับ เสิร์ฟโดยหมายเลข4ครับ เสิร์ฟออกไป ของบิยี่เสิร์ฟมาบอลแรกเพื่อนวิ่ง ต่อยังไงเขาจะแก้กันยังไงโอเคแก้ กองบิน21เสิร์ฟต่อ บอลแรกเพื่อนยังวิ่งอยู่นะครับเอาโค้งแก้ ติดบล็อกครับแต่ พัดบล็อกออกไปนะครับ แต้มกลับมา8เท่า โรงพยาบาลวารินเสิร์ฟ โอเค แต้ม น้องตาเรียกกระบอลแล้ว1นะครับ เบอร์23ตีไป โอ้โห วันนี้ก็มีเกมลุกสวยๆแล้ว1แต้มนะครับสำหรับมาผู้เล่นหมายเลข13ตีตรงไปนะครับติดบล็อกแต่ บอลแรกเข้าอยู่ ผมไม่ได้ วางหลังตียาวๆมานะครับเป็นแต้ม กรี๊ดกันออกมา เอาบอลแรกเข้าแล้ว โอเคนะครับ เกมบล็อกของวาริน 21 เริ่มทำงานได้ดีขึ้นนะครับ โอ้ลงบอล โอเค เอาใหม่ ดีนะครับ ตีบล็อกออกไปนะครับ สำหรับกองบิน 21 นะครับต้องขออภัยนะครับ ผสมกันแล้วหนึ่งนะตอนนี้น้องหรือเปล่า กองบิน 21 เสิร์ฟ บอลแรกยังไม่เข้าเท่าไหร่ครับแกไป โอเคนะครับ ต่อบอลด้าน เสิร์ฟยอดมาก เอา โอเคไม่เข้าใจกันเล็กน้อยนะครับ โค้งหลังเป็นยังไงโค้งหลังตีไปประคองไปโอเคตีเร็วนะครับ โค้งโรงพยาบาลวาริน ข้าง ลิฟต์ยืนถูกตำแหน่งได้ดีมากครับ เช็คเส้นเป๊ะนะครับปล่อยออกไป แต้ม13-11นะครับ โอ้ผู้เล่นมองไม่เห็นบอลนะครับ โอเคสกอร์อยู่ที่ 14แล้วก็งงเหมือนกัน 11 11-14บอลแรกเข้า ยกโค้งมาโค้งตี แต่บอลไม่ถึงที่เขานะครับ โรงพยาบาลวารินชำราบเสิร์ฟต่อสกอร์อยู่ที่15-11ยกของหลังไปโค้งหลังตีติดมาเพื่อนเก็บมาเล่นได้ ว่ายังไงโรงพยาบาลวารินตีไปติดไม่แต่ได้อยู่ นะครับ โรงพยาบาลวารินเสิร์ฟมาบอลแรกเข้าอยู่ เบอร์3ตีติดนิดนะครับ ต่อนะครับโดยผู้เล่นหมายเลข11ครับเสิร์ฟมานะครับบอลแรกไม่ได้แก้มาจะได้อยู่บอลล้ม กรรมการว่าไงกรรมการว่า โอเคนะครับ บอลแรกเข้าโซนจ่ายโค้งไปโค้งขึ้นตี ทัดไหมครับ กรรมการบอกว่าเป็นบอลออกนะครับ เปิดต่อ บอลแรกเข้า โยกโค้งหลังมาไอ้ แต่ติดผู้เล่นหมายเลข16โค้งไปยังไง โอเคนะครับบอกว่าพัดหมายเลข4บอลแรกเข้าจ่ายโค้งหลังมา ยอดนะครับแต่ไม่ได้เป็นผล บีน่าว่ายังไงบีน่ายังติดอยู่นะครับเกมรับเริ่มดีขึ้นแก้บอลไป ตีบอลไป จ่ายโค้งไอ้ ยังติดผู้เล่นหมายเลข1นะครับ หมายเลข13ไปแก้บอลยังไงโอเค มีความพลิ้วบีน่าตี โอ้ นะครับ ไอ้บีน่านะครับ บอลล้นมา เซตเตอร์จ่ายโค้งไปตีติดเน็ตไปเองนะครับสำหรับผู้เล่นหมายเลข13ของเราตอนนี้เสิร์ฟมาแล้วบอลแรกแต่ ชนคา21ยังมีปัญหาอยู่เกมเสิร์ฟเอาเกมลุกก็มาเกมลุก ชนบอลล้นมาจบ บอลยังไม่ตายบอลยังได้อยู่นะครับ ยกโค้งมาโอ้ยโมเมน บีน่าเบอร์35ฝั่งกองบิน21ฟาดลงไปแบบจำนะครับสุดแขนเลยนะครับเมื่อกี้ เรามาดู5บอลจะทันไหมนะครับเปิดบอลแรกเข้าโซตลอด โค้งหลังตีนะครับเพื่อนยังเล่นได้อยู่ มีนายยอดมา โอเคเป็นแต้มนะครับผมขยบช่องว่างเข้ามานะครับเหลือ4คะแนน บอลแรกได้นะครับ บอลชิดตาข่ายไปหน่อยบอลแรกยังได้อยู่ โอเคยกขึ้นให้เพื่อนเล่น เพราะมาดีน่ากดลงนะครับทัชเน็ต แล้วก็ไปลงแดนหลังนะครับ โรงพยาบาลวารินชำราบขอเวลานอกครั้งที่1 40นะครับ เรามาลุ้นกันว่าจะทันไหมนะครับเซตแรกจะเป็นของฝั่งใดก่อน บอลแรกเล่นบอลสองนะครับล้นมา ว่ายังไงจ่ายโค้งไปโค้งตี ติด นะครับแต่เพื่อนตามไปไม่ทันนะครับ นะครับ ผู้เล่นหมายเลข4เสิร์ฟมา บอลแรกเข้าครับได้โค้งหลังไปตี กดไปหน่อยครับผมบอลเลยติดเน็ต โยกเบอร์สามตี กรรมการบอกว่าไม่ทันนะครับ บอลออกไป ขอ challenge ได้ที่วิดีโอ ขอ challenge ได้ที่วิดีโอนะครับเห็นถ่ายทอดสดอยู่ ผมหลังตีนะครับเป็นคะแนน ปีที่แล้วพี่เบอร์35ฝั่งกองบินเป็น MVP นะครับ ปีนี้พี่เขาไม่ได้สอบ โอเคบอลแรกเข้าอยู่นะครับยกของไปโค้งไม่ได้ ตีออกไปนะครับ เสิร์ฟมาบอลแรกติดตะข่ายไปหน่อย ดีหน้าโชก โอ้โดนบล็อกนะครับ สกอร์อยู่ที่20-23ครับ บอลแรกเข้าโถงหลังมาโถงหลังมาตีบล็อกเพื่อนยังเก็บมาเล่นได้ ยกมาโค้งไปสามได้ไงแก้ไปนะครับเบอร์11ดักได้ยกโค้ง โค้งตี ออกไปอีกแล้ว ขยับช่องว่าง แล้วแต่ลงนะ บอลแรกถือว่าเข้าอยู่นะครับโค้งไม่ไงโค้งตีติดบล็อกแฉลบลงไปนะครับขึ้น24-21 set point อยู่ที่3 set point นะครับดูว่าจะปิดเซตนี้ได้หรือเปล่านะครับโอเคบอลแรกเข้าอยู่นะเข้าอยู่ แก้มาโอ้โหบอลมันหมุนนะครับเบอร์ผู้เล่น หมายเลข13เป็นผู้เสิร์ฟ เปิดแตกหนึ่งนะครับ ความกดดันอยู่ที่หมายเลข13เสิร์ฟออกมา
ชนะทีมกองบิน 21